คน ตอนนี้เราอยู่กันใน แมป ที่เราจะต้องมาหาของในลิฟต์เพื่อเอาไปขาย เพื่อ เอาเป็นว่าไปเล่นดีกว่านะฮะ เพราะผมเองก็ไม่เคย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า <laughs> เล่นมาแล้วนิดหน่อยฮะ มีคนช่วยแบกเลยรอดมาได้ ต้องหาของในลิฟต์ เป้าหมาย ฮะ ยังไม่ทันเริ่มเลย เก็บตังค์นะฮะเก็บตังค์ในตู้ล็อกเกอร์ รู้สึกจะมีของด้วยนะ แต่มันก็เปิดที่แต่อะไร ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไหนว่างเปล่าเออมีกันเลยเนี่ย ได้ถั่วมา ถั่วเหรอถั่วแหละ ถั่วมั้ง เอาของไปไว้ก่อนนะ อะไรเนี่ย แจ้งเตือนอะไร <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับ ผมแบบ <laughs> เอาเป็นว่าเรามาอยู่กับเกมของเราดีกว่า ผมรู้สึกเหมือนทุกคน เวลาจะหมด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  เฮ้ย <laughs> เสียงแม่งน่าหวาดกลัวมาก เอาเป็นเดทเหรอ ยาฟื้นฟูเอา ของ ช่วยเหลือ มีอะไรไง เสียงไก่อย่างแย่เลย เสียงไก่อย่างแย่เลย โอ้ตอนแรกผมเอ้ยเหี้ย เฉียด <laughs> ไอ้เวนตกใจ ได้อะไรโอ้ ของเยอะเลยฮะโอ้ยม่วงม่วงม่วงเชี่ยอะไร ของมันแน่นตัวหมดเลยอะ ผมไม่รู้เลยผมจะทำยังไงดีเนี่ย โอ้โหโคตรชีส ชีสโคตรชีสแช่แข็ง ผมไม่รู้ซ้ำว่าแช่แข็งนี้มันคุ้มหรือเปล่า แต่ผมเพิ่งซื้อไอสัตว์ไก่เดินได้เย้เก้ไก่เดินได้ มันยังตายไม่สนิท <laughs> สงสัยมันยังตายไม่สนิท ของเก็บตรงไหนเนี่ย มันเก็บในห้องผมแล้วอ่ะ ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรได้บ้างมันเต็มช่องผมไปแล้ว นาฬิกาเข็มทิศมันทำอะไรได้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ของเยอะจังเลยนะฮะ ของเยอะจังเลยนะฮะ อย่างน่าระทึกมาก <laughs> เสียงเหมือนจะมีตัวอะไรออกมาเออ เฮ้ย เปิด ง่ายดี นั่นเนี่ยโอ้โหไปโอ้โหเร็วนะเร็วนะเร็วนะเราอ่ะ <laughs> ยังไม่ทันกดอะไรเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยแหลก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  ตายแล้วตายแล้วจากกูมาหนีผีกูต้องมา ทรมาน <laughs> ปั๊บเก็บเลย ขโมยเลยขโมยเลยขโมยต่อหน้าต่อตา เหมือนอย่างที่กูเดิน <laughs> ไม่มีอะไรเรียกว่าอะไรเงี้ยเดินมาทำไม ไม่มีอะไรเลยไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าอยู่คนเดียวด้วยเออหนี หนีไกล ฉันหวาดกลัวนักนะ ฉันแหละกลัวจริงๆเลย กูกลัวกูหลง ผมกลัวผมหลงนี่แหละไม่ได้อะไรผมก็แค่กลัวผมจะหลงเนี่ย และผมก็แหลกด้วยผมกลัวที่ผมจะวิ่งไม่ทันเสียมากกว่า มันว่างเปล่า โว้ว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  โว้ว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  ตัวอะไรอะตัวอะไรเย็ดแม่ตัวอะไรนี่ มันคือตัวอะไรอะกูหนีแหละไอ้เวน บิดทำไมเพื่อนยังมาไม่ครบเลย เขาห มาเนี่ย เขาพาอะไรมาด้วยหรือเปล่า เขามาพร้อมกับอาการบาดเจ็บ อ๋อเขาเป็นหมอ ที่แท้ก็เป็นหมอนี่นี่เป็นอะไร พยาบาล เขาเป็นหมอนี่ผู้ช่วยเหรอ ผมไม่รู้สินะ เพราะผมเองก็ ผมลืมเรื่องเลย เจอของในชั้น 3นี่ไม่เจอของเลย เฮ้ย มันยังตายไม่สนิทจากการเลยครับคุณหมอ ฮะว่างเปล่า นั่นว่างเปล่าเอ้ย อีกแล้วเหรอคุณหมอว่าคุณหมอมีตัวแปลกๆมึงอีกแล้วเหรอ ฮะเอานี่ เฮ้ยมึงโอ้โห ตายสนิทยัง ตายสนิทแต่แล้วไอ้เหี้ย ของไปเก็บแบบเต็มละ นู่นแล้วน่ะ อยู่ก็ตรงนี้เองนี่หว่า ผมตกใจนะครับ ตายตายเอ้าเฮ้ยโทษทีเพื่อน ไม่รู้ ออกได้ยัง ฉันว่านายออกได้แล้ว ขนมปังฝรั่งเศส เต็มแล้วเดอฟ้า มึงอีกแล้วอ่ะ ตายตายตายสนิทซะตายสนิท ตายสนิทหรือยัง โอ้โหต้องค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวร่วงขึ้นมาแล้วอย่าชี้หายเอานะครับ รันทด เพื่อนเขาไปไหนกันหมด กำลังกลับมา เวลาก็อย่าหมดด้วย ก็กลับด้วยแล้วกันนะ กลับด้วย กลับด้วย ฮิฮิฮิฮ่าฮ่า โหวตด้วย โหวตด้วย หิวตัง หิวตัง <laughs> หิวตัง <laughs> เพื่อนยังมาไม่ครบเลย มาครบยังวะ ครบแล้ว ไม่เหลือคุณหมอ แล้วคุณหมอเนี่ยคุณหมอ คุณหมอเขาไป คุณหมอยังไม่กลับ คุณหมอ คุณหมอยังอยู่หรือเปล่า คุณหมอ หมอ หมอวิ่ง หมอ หมอตัวอะไรมาด้วยเนี่ย เดี๋ยวปิดประตูเลยพี่น้อง ปิด แหมเกือบแล้วจริงๆนะครับ ทำไงดี นี่แหละกัน ว้าวไอ้ซ่าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว แต่แน่โอ้ โอ้โหปู เชี่ยวางก่อน โอ้โห โอ้ยเหี้ยปูยักษ์ปูยักษ์ไอ้สัส โอ้ปูยักษ์โอ้โห400หนอหนอเลยครับหนอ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 เลย400โอ้โหปูยักษ์ <laughs> ยักษ์จริงๆอ่ะไอ้สัส <laughs> โอ้ทำไมตัวแค่นี้ อย่ามาทำแบบนี้นะ อ้าวเปิดทิ้งให้ได้ ทุกอย่างมีค่า ต้องเอาไปไว้ตรงนู้นแล้วค่อยกลับมา ทุกอย่างมีค่าต้องใช้สอยอย่างประหยัด เพราะแม่เคยสอนเอาไว้ เก็บได้หรือเปล่าต้องใช้สอยอย่างประหยัด ชีวิตจะได้สุขสบาย อันนี้ ไม่จำไม่ได้สิใช่แล้วผมพูดมั่ว ข้างไหน มันไม่มีอะไรหรือเปล่า ใช่โอ้โหไม่ยังไม่มีใครเปิดเลยนี่ เริ่มเจ็บแขนแล้ว เจ๊เจ๊โอ้เวลาจะหมดเวลาจะหมดเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆอะ เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้วครับโอ้ยมีกล่องใช้ซ่อนตัวได้ ผมรู้ผมเคยใช้มาก่อน เดินไม่ไปเฉย ทำไมผมคิดเองแม่งเดินไม่ไปเดินไปไม่ไป เพื่อนเร็วเข้าเพื่อครบยังวะไม่ครบยังวะ หายไปหนึ่งคง อ้าวเฮ้ยกลับไม่ทัน กลับสู่พื้นดินก็มีแต่ทางนั้นนะ ทำไมนั้นไม่กลับ เออ เอ้ย 700เลยให้ปูที่กูใช้นะ เอเค700เลย คูณ2ทำรถปูผม ขายนะขายผมมาขาย ครับ อ้าวชี้หายแล้ว แล้วกระบองผมล่ะ เนี่ย เอาของปูไปเฉยเลย เฮ้ยครับจำเป็น นี่ครับ อันนั้นไม่ใช่ อุ้ย700 700ซื้อ เออ รู้สึก ให้สี่คนยืดเลยผมเป็นหนึ่งแล้วนะครับ ผมหนึ่งแล้ว ฟอเร็วมากผมเร็วมาก ผมเร็วมากผมเร็วมากผมเร็วมากฟอผมเร็วมากผมเร็วมาก <laughs> ผมเร็วมาก ถ้านายมาไม่ทันนะพวกเราจะแตกหมด <laughs> คือตอนนั้นผมไม่เห็นว่าอ๋อ สำรวจแล้ว กลับสิครับรออะไร ดูจากสภาพน่าจะสำรวจหมดแล้วมั้ง กลับมาแล้ว ไม่ได้อะไรเลย ใครอยากเอาปืนผมไปหรือเปล่า ไปฉายกูด้วย <laughs> นายดำนะนายดำ เอ้ยปืนมันใช้กับไม่ได้ ไม่รู้แบบว่ามันใช้ทำอะไร โอ้ยโทษทีฉันไม่รู้ กูเก็บไว้มีอยู่ที่หนึ่งที่นะ ผมไม่อยากรู้มันมีอะไร ผมมาผิดที่ชัวร์ป้าผม โอ้ของเยอะขนาดนี้ ดูท่าผมน่าจะไม่ได้ไปแล้วล่ะ โอ้โหฟักทอง ของดีนี่หว่า แล้วฟักทองไอ้สัตว์ แบกฟักทองมา มาตามมาตามมา เอาของไปวางก่อน โคตรพ่อโคตรแม่กระป๋องเนี่ยเรืองแสงได้ด้วย ไก่ เห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าเมื่อกี้ เหมือนกูเห็นตัวเอง ตายไส้โง่ เกมมันก็แค่ เหมือนกูด่าตัวเองหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย อย่าขายฉันนะอย่าขายฉัน อย่าตีกันอย่าตีกัน มึงตีกันทำเหี้ยอะไรเนี่ย ปืนมันไม่ช่วยเหี้ยอะไรไม่คิดว่ามีปืนแล้วมีอำนาจเหรอ ไอ้เอาเด็กเด็กนี่เข้ามาเนี่ย ตีกูทำไมเย็นแม่ตีกู อ้าวไอ้เชี่ยนั่นอยู่นู่นอ้าวไอ้เชี่ยนี่ใคร ไอ้เชี่ยนี่ใคร กูรู้เองกูเองไอ้สัส เย็นแม่ตีกันซะแล้วไอ้สัสอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โบรตีกันทำไมมีอะไรหรือเปล่าเจ๊ ในนี้มีอะไรหรือเปล่าเจ๊ ปลาทูโอ้ กระจอก โอ้ยแม่งไม่มีเลย ไม่มีเหมือนกันมีแค่ปลาทู ขอเช็คก่อน ยังตายไปเอ้ย ตายหรือยังตายหรือยัง เช็คก่อนว่าตายหรือยัง เหนื่อย อยู่ในทีมแย่ๆเย็นแม่ตีกันเฉยเลยอย่าเอ้ย อาฮิอาฮิไอสัตว์อาฮิไอสัตว์ อะไรวะ พี่ชายพี่ชายเอาอะไรมา ควรจะหลบจะหนองให้ลงไป เอ้ยเจอปัญหารุดไปหนึ่ง ดูทางไว้หน่อยเดี๋ยวหลง ไม่ใช่เดี๋ยวหลง เอ๊ะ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  ไข่ตัวอะไร มันคือไข่ตัวอะไร แล้วมึงจะปิดทำไม อะไรครับพี่ชาย ยังไม่ตัวอะไร How What the heck ยังไม่ตัวอะไร ไม่เคยเห็นใน ฝ่ายดีไหม <laughs> อะจะบะอะจะบะ มันหมายความว่าเราต้องมองใช่ไหมเอ้ยเหี้ยกูร่วง เออผมยังอยู่ดี พี่ชายผมมองพี่ชายผมมองไว้นะ พี่ชายทางนี้พี่ชาย มึงจะปิดทำบวยหอกอะไรหรอ เนี่ยปิด <laughs> อ้ายาผมละกลัวจริงๆเลย ผมว่ากลัว <laughs> อ้ายา กูส่องตูดมันโหดโหด <laughs> ไม่มองนะไม่มองเพื่อนนะตายห่านะ <laughs> มันตามมานั่นน่ะมันตามมา เจ๊อี โอ้3 บาท 4 บาท ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะข้าเสียงตายแล้ว ฮัลโหลข้าชอบ ไม่ข้าไม่ชอบข้ากลัว ตายไอ้ซะไอ้ปลานรกไอ้ปลาเปรต ฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่ ได้เวลาเข้าสู่หนทางแห่งความตายแล้ว ข้าอยู่ห่างๆยังห่วง ใช่แล้วคนดู เจ๊อีเจ๊อีเจ๊อี เมียวไหนร้อง เอาไอ้สัตว์เย็ดแม่ไม่ใช่คุณหนูแล้วโอ้ โว้ โว้ fuck you man bro อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ขนลุกเลยขนลุกเลยโอ้ยมันตามมามันตามมา บิตตี้ เย้แม่ไอ้สัตว์โอ้โห มันหลอกเราด้วยความน่ารัก แต่ทำไม ฆ่าแมวเหรอ ฆ่าแมวพี่ชาย พี่ชายทำกับผมแบบนี้นะ ฉันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะฉันเสร็จแล้วนะ ฉันเสร็จแล้วนะจ๊ะฉันเสร็จแล้วนะ เอ้ยนายเป็นใครอ่ะ โอ้โหหล่อเท่ซะด้วย ไอ้หยา ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอะ <laughs> อะไรอะพี่ชาย ตามผมเหรอ งั้นมานี่มา มานี่มานี่มานี่เอ้ยมึงเหี้ยวเหรอ พี่ชายสู้ๆ มันตามแล้วเมียวเมียวเมียวแย่มันเมียวเมียวแย่ มันเมียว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 มานี่ชีครับมานี่ชี ปิดประตูปิดประตู โอ้โอ้มันอยู่นู่นโอ้ แมวสองสี แมวตาสองสี ติดอย่างเดียว ถ้าเกิดเป็นสีขาวนี่ใช่เลยนะคะ และอาวุธกูก็หายยังแม่กูตีมันไม่ได้ อาวุธหายอ่ะ ในนี้มีอาวุธบอกว่าว อ้าวไม่มีแล้ว มีแต่อันใดก็บ่ฮู้ ฮะ ไอ้หยา กูมีร่างแยกอีกแล้วไอ้สัตว์กูมีร่างแยกช่วยด้วยช่วยด้วยผมโดนร่างแยกผมรังแก ช่วยผมด้วยช่วยฆ่าร่างแยกผมดี พี่ชายตีมันหรือเปล่า จัดการเลย พี่ชายเจอร่างแยกผมเล่นทีเผลอ พี่ชายมีอาวุธไหม อาวุธไม่มีเลยอ่ะ มาดิมาดิเหี้ยมามามา มามามา แมวแมวอยู่ไหนแมวอยู่ไหนแมวอยู่ไหนมา แมวอยู่ไหนเมียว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 มันนี่มาเมียวเมียวเมียวอยู่ไหนมานี่เลยไอ้ตาฉองฉีไอ้ตาฉองฉีไอ้ตาฉองฉีไอ้สัตว์กูกลัวกูกลัวไปแล้วกูกลัว ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ อารมณ์เมื่อกี้เป็นอารมณ์ชั่ววูบ ช่วยด้วยค่ะ แมวแมวไอ้แมวแมวแมวมันอยู่ไหนแมว มันนี่สิแมวเปิดเปรตแมวเปิดเปรตเหรอแมวเปิดเปรตแมวเปิดเปรตว้ายว้ายว้ายมาไม่ได้มาไม่ได้ไปแล้วไปแล้วโอ้เวลาจะหมดแล้ว ใช้ชีวิตชูช้าใช้ชีวิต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  ใช้ชีวิตใช้ชีวิต ขึ้นได้แล้วล่ะ ใช่ มี2 บาทโถ ใช่0 บาท ไม่ เกลือ โอ้กล่องของขวัญ ถ้าได้อะไรปลาทูโอ้ย น้ำมันมะกอก11 บาท จนจนถึงขนาดต้องเอากลางปลาทูแช่แข็งไปขายโอ้ จนเหลือเกิน มีพลัง เหี้ยหลง <laughs> หลงครับไม่ได้โม ผมหลงจริง โอ๊ยโอ๊ยเขาตายกันหมดแล้วเหรอนี่ ฉันเขาก็เลยกลับขึ้นไป แล้วนายล่ะ นายเลือกอะไร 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 ถามว่านายเลือกอะไรบอกที่มา ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าชนะเพราะข้ากดก่อนยังไงล่ะ ก็ <laughs> ของม่วงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฮะเยอะใช่ ฮ่าฮ่าขายผมมาขายของ ขาย ฉันอยากขายสิ่งนี้ ฉันอยากขายอุปกรณ์ทั้งหมด ฉันอยากขายสินค้า ปรุงรังนะฮะ ฮ่าไอเทมติดตัวกูไปหมดเลย แม่งเอ้ยจน ฮ่า อีกหนึ่งครั้งเนี่ย คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วแหละเพราะผมเองก็เหนื่อยละ เหนื่อยแล้วโทรศัพท์ผมเองก็เริ่มร้อนแล้วด้วย ทางนั้นก็จบแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมครับ จะพยายามตัดต่อให้ดีกว่านี้ขอบคุณครับ